สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการเริ่มสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมใหม่นะคะ เนื่องจาก อ่า เนื่องจากสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร นักเรียนไม่สามารถ เรียนเข้าใจได้ อันนี้ขอ ขออภัยท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังเริ่มบันทึก วิดีโอนะคะ เพื่อจะ ไม่ให้มีการ ติดขัดในเรื่องของสัญญาณนะคะ แต่จะล่าช้านิดนึงเนาะนะคะสำหรับวิชานี้นะคะ คุณครูแหม่มจะไม่ให้งานนะคะ แต่ว่าจะสอนให้นักเรียนเข้าใจเพื่อที่จะ นำความรู้ไปสอบ ในในสอบกลางภาคนะคะ อ่าเรามา พูดทบทวนใหม่นะคะ จากการเรียนออนไลน์ ต้นชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความแตกต่างของบทบาทหน้าที่ และสิทธิของตนเองในครอบครัว นะคะ อ่า เรื่องความแตกต่างของบทบาทหน้าที่และสิทธิของตนเองในครอบครัวนะคะ เรื่องอาจจะยาวหน่อยนะคะ อ่า ทีนี้ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอธิบายความแตกต่าง ของ บทบาทหน้าที่ ของอ่ะและสิทธิของตนเองในครอบครัว และการใช้อำนาจตามบทบาทหน้าที่ของ สิทธิของสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ อันนี้เรื่องยาวไปหน่อยนะคะ คุณครูขอข้ามนะคะ อ่ะอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนทำได้นะคะ อ่า ทีนี้ คำว่าบทบาทหน้าที่หมายถึงอะไร บทบาทหน้าที่หมายถึง สิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติ บทบาทหน้าที่หมายถึงสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนมีบทบาทหน้าที่ในการตั้งใจเรียน มีบทบาทหน้าที่ในการฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครูใช่ไหมคะ อันนี้หน้าที่ของนักเรียน ต่อไปหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือมีบทบาทหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูก และอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีนะคะ อ่า ทีนี้ บทบาทหน้าที่ของตนเองในครอบครัว ในครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนอยู่ในเมื่อนักเรียนไปอยู่ที่บ้าน บทบาทหน้าที่ของนักเรียนเนี่ยจะเป็นจะกลายเป็นลูกทันทีนะคะ ซึ่งลูกมีหน้าที่อะไร ลูกมีบทบาทหน้าที่แบบไหนนะคะ ก็คือลูกมีบทบาทหน้าที่คือหนึ่งเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ สอง เป็นคนดี และสาม ช่วยทำงานบ้าน เช่น ทำอะไรคะ กวาดบ้าน ถูบ้าน กรอกน้ำ เก็บที่นอน ใช่ไหมคะ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนดี เป็นยังไง ทำยังไงก็ได้ค่ะ ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะการกระทำของตัวเอง ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้สิทธิ์ สิทธิหมายถึงอะไร สิทธิหมายถึงประโยชน์หรืออำนาจที่บุคคลจะกระทำได้อย่างอิสระตามกฎหมาย ฟังอีกครั้งนะคะ สิทธิหรือสิทธิหมายถึงประโยชน์หรืออำนาจที่บุคคลจะกระทำได้อย่างอิสรภาพตามกฎหมาย เช่น หนึ่ง เด็กที่เกิดมามีสิทธิ์ที่จะมีชื่อ มีนามสกุล ใช่ไหมคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับความรัก ความปลอดภัย และการดูแลปกป้องจากอันตรายทั้งปวง ฟังอีกครั้งนะคะ เช่น หนึ่ง เด็กที่เกิดขึ้น จะต้องมีสิทธิ์ที่จะได้ชื่อ มีชื่อ มีนามสกุล มีสิทธิ์ที่จะได้รับความรัก ความปลอดภัย และการดูแลปกป้องจากอันตรายทั้งปวง สอง สิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าตอนนี้นักเรียนได้รับสิทธิ์ของตัวเองครบไหม สองข้อนี้นักเรียนได้สิทธิ์ทุกข้อไหม นักเรียนมีชื่อไหม มีนามสกุลไหมคะ ได้รับความรักจากผู้ปกครองไหม ได้รับความปลอดภัยไหมคะ และได้รับการดูแลปกป้องจากอันตรายไหมคะ อ่า ถ้าครบแล้วแสดงว่าเราได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ สิทธิ์ในการสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาแน่นอนทุกคนได้รับการศึกษาใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่าพวกเราได้สิทธิ์ครบแล้วนะคะ อ่า สิทธิของตนเองในครอบครัวที่คุณครูพูดไปนะคะหนึ่งได้รับการดูแลจากพ่อแม่ ได้รับแล้วนะคะ ได้รับแล้วใช่ไหมคะ สองได้รับความปกป้องคุ้มครองจากพ่อแม่ได้รับหรือยัง บางคนอาจจะได้รับจาก ใครคะคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ และต่อไปมีสิทธิ์ที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกับสมาชิกในครอบครัวเช่นอะไรคะ อย่างวันหยุดนี้ตกลงจะไปเที่ยวสมมุติว่าไม่มีช่วงโควิดนะคะสมมุติ อ่าตกลงจะไปเที่ยวกัน แม่อยากจะไปเที่ยวทะเลลูกอยากจะไปเที่ยวสวนสัตว์ เอ๊ะแล้วคนเป็นพ่อต้องทำยังไงนะ ก็มาคุยกันนะคะก็ต้อง ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าทำไมถึงอยากจะไปทะเลทำไมถึงอยากจะไปสวนสัตว์ มาตกลงกันว่าสรุปแล้วเราจะไปไหน ใช่ไหมคะ อ่าอันนี้คือมีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ของตนเองด้วยนะ อ่า จะไปทำไมคุณแม่ทะเลร้อนก็ร้อนใช่ไหมคะ ไปดูสัตว์ดีกว่าเกิดความรู้ใช่ไหมคะ สัตว์เป็นอยู่ยังไงสัตว์อ่าอันนี้เป็นหน้าตายังไง สามารถเข้าไปได้ไหมไปดูได้ไหมใช่ไหมคะ อ่า ก็อันนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ใช่ไหมคะ เรามีสิทธิ์ไหมเรามีสิทธิ์ไหมคะมีสิทธิ์นะคะ อ่าผ่านนะคะ ต่อไปจะเป็น สมาชิกทุกคนเนี่ย มีบทบาทที่แตกต่างที่แตกต่างกันถูกไหมคะ ครอบครัวเราเช่นครอบครัวเรามีพ่อมีแม่ มีตัวเรามีน้อง ถามว่า สามสี่ คนนี้ บทบาทหน้าที่แตกต่างแตกต่างกันไหมคะหรือว่าเหมือนกัน อย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ดูแล อบรมสั่งสอนลูกมีหน้าที่หาตังค์ หาเงินมาดูแลลูกมาเลี้ยงดูลูกใช่ไหมคะ อันนี้คือหน้าที่ของพ่อกับแม่ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่า สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย มีหน้าที่ที่เหมือนกัน เราอายุเจ็ดขวบ เราสามารถไปหาเงินให้พ่อกับแม่ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมลูก เราจะสามารถหาเงินให้พ่อกับแม่เพื่อที่จะนำเงินมาซื้ออาหาร มาซื้อของใช้ ให้ พ่อแม่ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น หน้าที่ของคนในครอบครัวก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูหน้าที่ของนักเรียน เหมือนเดิมค่ะ หน้าที่ของนักเรียนคืออะไรคะ อ่า เขาบอกว่า นักเรียนมีบทบาทหน้าที่ต่อ มันก็จะแบ่งออกไป หน้าที่ของนักเรียนเนี่ย ก็คือลูกเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรอย่างไรกับครอบครัวใช่ไหมคะ ก็คือเป็นยังไงคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ แล้วเมื่อพ่อแม่ชรามาเนี่ย ลูกก็จะต้องดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะคะ อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ของลูกนะคะ แล้วก็นักเรียนทำไหม เคยทำไหมคะ หรือว่าชี้นิ้วสั่งพ่อแม่อย่างเดียว อ่า บทบาทหน้าที่ของของลูกเนี่ย ต้องมีตัวนี้ด้วย ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ อะไรที่สามารถทำได้ก็ทำนะคะ เช่น กรอกน้ำ กวาดบ้านถูบ้าน เก็บที่นอน ใช่ไหมคะ หยิบจับอะไรช่วยแม่เวลาแม่ทำกับข้าว ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของตัวนักเรียนเองนะคะ นักเรียนทำได้ยัง ทำ ทำครบไหม หรือไม่ได้ทำเลยนะคะ อ่า ทีนี้สิทธิ์ที่นักเรียนจะได้รับ สิทธิ์ที่นักเรียนจะได้รับก็คือ หนึ่ง สิทธิ์ที่จะรับก็คือการศึกษา นักเรียนได้รับไหม ถ้านักเรียนมาฟังคุณครูตรงนี้แสดงว่านักเรียนได้รับแล้วใช่ไหมคะ สิทธิ์ที่จะ สิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษา สิทธิ์ที่จะได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จะได้นำความรู้ไปอะไรอีกคะ นำความรู้ไปทำอะไรอีกคะ อ่า ไปทำให้มันเกิดประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ ต่อไปสอง สิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลและปกป้องจากพ่อแม่ ดูแลยังไง เวลาเราเจ็บป่วย เราป่วยไข้ขึ้นมา ใครดูแลเราคะ พ่อแม่ใช่ไหมคะ บางคนพ่อแม่ไม่อยู่ด้วย ทำยังไงคะ พ่อแม่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยก็ คุณตาคุณยายดูแล คุณพ่อคุณแม่ส่งตังค์ให้คุณตาคุณยายดูแลเรา ให้คุณตาคุณยายพาเราไปหาหมอ ใช่ไหมลูก ไม่มีใครป่วยแล้วผู้ปกครองปล่อยให้นักเรียนนอนป่วยจนอาการหนักไม่มีนะคะ อ่า นักเรียนแสดงว่านักเรียนได้รับการดูแลปกป้องจากพ่อแม่นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สาม นักเรียนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นร่วมกับสมาชิกในครอบครัว อันนี้คือสิทธิ์ใช่ไหมลูก เหมือนที่คุณครูอธิบายให้ให้ฟังว่าแสดงความคิดเห็นในเรื่องของที่เราครอบครัวหนึ่งจะไปเที่ยวสวนสัตว์ อาจจะไปเที่ยวในวันหยุด แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้ว่าจะไปเที่ยวไหน นักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นว่าทำไมถึงอยากจะไป อ่า สวนสัตว์เพราะอะไรนะคะ แล้วก็มาดูว่าความคิดเห็นของใครที่มีประโยชน์มากกว่ากันนะคะ ก็ให้ฟังของความคิดเห็นของคนคนนั้นนะคะ อ่า ทีนี้ การใช้อำนาจตามบทบาทหน้าที่ และสิทธิ์ของและสิทธิ์ของสมาชิกในครอบครัวก็คือ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีบทบาทหน้าที่และสิทธิที่แตกต่างกันออกไป การปฏิบัติตนในการใช้อำนาจตามบทบาทหน้าที่และสิทธิที่เหมาะสม จะทำให้สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะคะ เช่น พ่อแม่ สามารถใช้ อำนาจตามบทบาทหน้าที่ในการดูแล ความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีสิทธิ์ที่จะอบรมสั่งสอนสมาชิกในครอบครัวให้ปฏิบัติตนเป็นคนดี นะคะ อันนี้คือ สิทธิ บทบาทหน้าที่อำนาจในการ ดูแลอ่าดูดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัว อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ อำนาจของพ่อแม่นะคะ ต่อไปลูกมีบทบาทหน้าที่คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีใช่ไหมคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวอย่างมีความสุขปลอดภัย และแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆนะคะ เหมือนกัน คล้ายๆกันหน้าที่บทบาทสิทธิจะคล้ายๆกันหมดเลย ถ้านักเรียนทำตามหน้าที่ของตนเอง ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง และเชื่อและ รับฟังความคิดเห็นของบุคคลในครอบครัวนะคะ อ่า ทีนี้สุดท้าย ถ้าทุกคนเนี่ย อ่า ปฏิบัติ ตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง พ่อแม่มีหน้าที่หาเงิน มีหน้าที่ อ่า อบรมสั่งสอนลูก ดูแลลูก อ่า ทำให้ลูกเป็นคนดี เลี้ยงดู ดูแล ลูกมีหน้าที่ฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ มีหน้าที่ตั้งใจเรียน มีหน้าที่ทำงานบ้านช่วยพ่อ ช่วยพ่อแม่ ต่างคนต่างทำบทบาทหน้าที่ของตนเอง ก็จะทำให้เป็นยังไงคะ ครอบครัวของเราเป็นยังไงคะ ก็จะมีความสุข แล้วก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จะไม่มีปัญหาอะไรกันเลย นะคะ อ่า ใครมีอะไรสงสัยอยากจะถาม มีข้อ ติเตียน มีข้อ ที่ตรงไหนไม่เข้าใจ หรือมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจ เรื่องอะไรที่อยากจะติ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใน อ่า ก็สามารถแชทในกลุ่ม หรือ เอ่อ หรือว่าแชทใน ไลน์ส่วนตัวของคุณครูเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษาจะไม่มีงานนะคะ จะไม่มีงานเพื่อที่จะให้นักเรียนไปทำยังไงต่อคะ ไปสนุกกับวิชาพละศึกษาวิชาที่ทุกคนอยากจะเรียนที่สุดนะคะ อยากจะเรียนที่สุด วันนี้รอดูนะคะ คุณครูเหน่งจะสอนอะไรนะคะ อ่าสำหรับอ่ะคุณครูขออ่าฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับเรื่องของการส่งงานนะคะ ขอให้นักเรียนส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ว่า สองสาม วันค่อยส่งอีกครั้งหนึ่งไม่เอานะคะอ่าอยากจะขอขอความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ส่งงานให้นักเรียนเป็นปัจจุบันด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าโอเคว่าอ่าผู้ปกครองส่งมาให้แต่ละวันเนี่ยบางบางบางวันก็จะเป็นย้อนหลังนะคะ แต่ว่าเวลาคุณครูเช็คให้คะแนนอ่าคะแนนการทำงานทำแบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูจะได้ส่งวิชาการทุกวันทุกวันว่าห้องของแต่ละห้องเนี่ยวันนี้ส่งมากี่คนนะคะ ถ้าเกิดว่า สองสาม วันส่งมาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะอ่าติ๊กของวันนั้นให้ได้นะคะ เพราะว่าส่งไปแล้วนะคะ ส่งไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นสถิติ ก็จะเป็นการสรุปสถิติของแต่ละวันว่านักเรียนของแต่ละห้องเนี่ยส่งงานกันกี่คนนะคะ อันนี้ก็อยากจะอ่าขอความร่วมมือผู้ปกครองนิดนึงว่าให้ส่งอ่าเป็นเป็นวันเป็นวันไปนะคะ และที่สำคัญทางคุณครูเนี่ยก็ได้ลดแบบฝึกหัดให้นักเรียนแล้วนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดเพียงแค่วันละหนึ่งวิชาถึงสองวิชาเท่านั้นนะคะ อย่างวันนี้ชั่วโมงแรกก็ไม่มีงาน ชั่วโมงที่สองก็เป็นวิชาพละ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีงานนะคะ วันนี้อาจจะมีงานเพียงแค่วิชาเดียวนะคะ ก็ขอให้ผู้ปกครองอ่าส่งให้คุณครูเป็นปัจจุบันด้วยนะคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูแหม่มขอจบการสอนวิชาสังคมเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะที่ขัดข้องนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ